สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ กับเหรียญอะไรครับเหรียญรุ่นอะไรครับโอ้โหเป็นจีวรห่มคลุมที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมารุ่นเจริญพรห่มคลุมรุ่นแรกครับโอ้โหกล่องเป็นกล่องลิ้นชักนะโอ้เดี๋ยวนี้ก็เป็นกล่องลิ้นชักแบบนี้เยอะนะครับลิ้นชักแบบนี้ดีที่จมูกจะไม่ค่อยโดนนะครับก็จะเป็นนี่ครับปีสองห้าหกเจ็ดนะนี่เป็นรุ่นแรกซะด้วยโอ้โห นี่ครับรูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับแต่ครึ่งองค์แบบเป็นจีวรห่มคลุมแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นอะไรครับด้านหลังเป็นอะไรผมขอดูหน่อย ด้านหลังเป็นอะไรโอ้โห ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ของหลวงปู่เลยนะครับเนี่ย เป็นอักขระเลขยันต์ของหลวงปู่เลยนะครับข้างหลังนะ นี่ตอกเนื้อชัดเจนนะครับนี่อันนี้จะสร้างเมื่อปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ มาดูนี่เป็นลงยาอัปปาก้าซาตินลงยาพื้นน้ำเงินลงยาจีวรลงยาได้สวยเลย นะครับนี่ ลงยาได้สวยนะเหรียญนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญเนี่ยผมผมจะเป็นเนื้อ ทองแดงลมดำลงยาขาวครับ ทองแดงลงยา ลง ลงยาขาวทองแดงลมดำลงยาขาวนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวพี่ดูดูช่วยหน่อยผมอยากรู้ว่าเลขโค้ดอยู่ไหน <laughs> เพราะข้างหลังเนี่ย เป็น masterpiece นะครับนี่ครับ โอ้โหแล้วเลขโค้ดพี่ว่าลงยาทับไปหรือยัง ตรงนี้นะเลขโค้ดใช่ไหมเอาแล้วดูแล้วพี่รู้ว่าเลขโค้ดอยู่ไหน ผมหาอยู่เหมือนกันใครรู้บอกทีนะครับ ผมหาอยู่ขอบเหรียญไม่มี โอ้โหน่าจะลงยาขาวทับเลขโค้ดไปแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ โอ้โหหรือว่าอยู่ข้างหน้าครับใครรู้บอกหน่อยนะสำหรับรุ่นนี้แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยคมเลยนะครับนี่ครับดูครับ เหรียญสวยคมมากนะนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ